สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาตกปลาช่อนคลองกัน ก็ไม่ได้มาตกแค่ปลาช่อนคลองนะ ผมจะลองตกกระสูบด้วย ตอนนี้คืออากาศไม่ค่อยดีเลย ลมแรงด้วยนะ มืดฝนด้วย เนี่ยด้านหลังคือบอกเลยว่ามืดจริง ไม่รู้ว่าจะตกมาเมื่อไหร่นะ แล้วก็มันก็มืดด้วยนะ ฝั่งนู้นก็มืดหลายทางเลย แต่ผมตีไปเมื่อกี้นะ ไม่มีกัดเลยสักตัว เดี๋ยวผมจะลองไปตีใต้สะพานด้านหน้าฝั่งนู้นดูนะ ตรงนู้นเลย มันต้องเข้าไปด้านใต้สะพานฝั่งนู้น อ่ะ เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนนะ คือไม่ไหวครับตอนนี้ลมแรงมากเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ทางเข้าใต้สะพานเป็นที่เรียบร้อย นี่แหละครับ หมายก็จะเป็นแบบนี้ ใต้สะพานนะ ผมว่าน่าจะตกไส้เดือนดีกว่านะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไว้มีโอกาสเข้ามาลอง เดี๋ยวตอนนี้ต้องลองตีเหยื่อปลอมดูนะ จะต้องใช้เป็นกระดี่นะ ผมต้องเปลี่ยนเป็นกระดี่ก่อนเลย นี่เลยครับ กระดี่ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นกระดี่กระชนนะ แต่สภาพตอนนี้ดู <laughs> ตะขอเบ็ดผมเละไปทุกอย่างเลยนะ สาเหตุที่มันเละก็เป็นเพราะผมตีไปโดนไอ้ฝั่งนู้นนะ ผมก็เคยเข้ามาตีแหละ ตีไปโดนไอ้เสาปูนตรงนั้นอ่ะ มันก็เลยเละสักหน่อย ผมก็เลยต้องมาดัดมันก่อน โอเค ประมาณนี้ หวังว่าคงจะใช้งานได้นะ ขอใช้งานได้ ปลากัดอยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้จะมีปลากัดไหมเนี่ย อากาศแบบนี้ เฮ้ยมีฟองว่ะ เกี่ยวเหยื่อแป๊บ โอเค จะบอกให้ก่อนเลยนะว่าตรงนี้มีปลากระสูบเยอะมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ สมัยนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่ามีอ่ะ น่าจะโดนหวานแหหรือไม่ก็ใส่หมองไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองมาตีดูนะ จะมีตัวออกมากัดไหม ไม่กระสูบก็ช่อนนี่แหละ สองอย่างเลยครับทุกคน คือสมัยก่อนนี่ผมใช้เป็นเหยื่อที่มันสำหรับในการตกกระสูบอะแล้วมันก็จะมีตะกั่วด้านหน้านะ ถ้าเป็นผมเรียกผมก็จะเรียกเป็นเหยื่อสปินนะ สปิน บอกเลยถ้ามาใช้กับตรงนี้นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ บอกเลยโห ได้ตัวถ้ามาตี หลังจากที่ได้ตีไปสักพักก็ไม่มีอาการนะครับว่าปลาจะกัด ไม่แน่ใจว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากฝนตกหรือเปล่านะ มืดฝนไง เออ แล้วก็อย่างลมด้วย ลมก็น่าจะมีผล ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาตีนะ ประมาณสักสองสามวันก่อน มันไม่มีเมฆฝนแล้วก็ไม่มีลมไง มันก็กัดนะ แต่ตัวไม่ใหญ่มากแต่ตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนเลยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนหมายนะ เปลี่ยนหมายไปที่อื่นหรือไม่ก็ต้องรอให้อากาศมันดีขึ้นกว่านี้อ่ะเดี๋ยวยังไงค่อยมาดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง ทุกคนเห็นใต้สะพานที่อยู่ด้านหลังผมไหมเดี๋ยวผมจะลองตีตรงนี้ดูเนี่ยด้านหลังเลย มาดูกันนะว่าจะมีตัวกัดไหมเดี๋ยวก่อนอื่นต้องเปลี่ยนเป็นกบยางก่อน ผมน่าจะมั่นใจกบยางซะมากกว่านะมาครับเดี๋ยวเรามาดูใต้สะพานกันว่าจะมีตัวไหม ตรงนี้น่ารู้นะเหมือนมันเป็นแอ่งอะไรสักอย่างน่าจะเป็นตรงที่ควายมันลงนะ ตรงนี้เนี่ย วิตียากว่ะตีด้านลม ผมอยากให้ดูตรงนี้ซะมากกว่านะเหมือนเป็นกับดักของอะไรดูดิ กับดักหนูเหรอ ไม่แน่ใจสิเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะสรุปนะครับตรงนี้ก็ไม่มีตัว คิดว่าจะมีนะมันดูเหมือนมันจะมีตัวนะแต่มันไม่มี ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเสียงอะไร มันเป็นอุปกรณ์ไล่นกกันเองขวดแก้วกับ เป็นก้อนหินแล้วก็มัดกับถุงพลาสติกนะตอนนี้คือไม่อยากอยู่ที่แจ้งสักเท่าไหร่นะ ไปครับเดี๋ยวไปด้านในฝั่งนู้นกันดีกว่าไม่รู้จะมีตัวไหมเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันไปครับผมตอนนี้ผมเจอตรงไหนที่มันน่าตีผมก็จะตีนะนี่บอกเลยตรงนี้โคตรสวย มันจะเป็นข้างๆตรงเครื่องสูบน้ำนะมันก็จะเป็นแบบนั้นเลยสวยมากแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมเดี๋ยวต้องมารอดูครับ เดี๋ยวต้องลองตีดูก่อนมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวไหม ค่อนข้างที่ตียากนะครับลมแรงด้วยตอนนี้ เอาชิบหายแล้ว โอ้โหตกใจหมดนึกว่ามีเชือกนะจำได้ก่อนหน้านี้ไอ้สองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันจะมีเชือกนะแต่ไม่มีเชือกเฉยเลย ถือว่ารอดตัวไปครับ ผมเสียเหยื่อตรงนี้ไปสามตัวนะครับไอ้ด้านหน้าแถวบริเวณนี่แหละเป็นเหยื่อที่มันซื้อมามันเป็นคู่อ่ะแล้วก็ฝั่งนู้นหนึ่งตัวนะผมก็เลยต้องระวังสักหน่อยนะไม่อยากเสียเหยื่อตัวที่สี่ไป ชิบหายละตีไม่ค่อยแม่นเลยอะ อากาศลมแบบนี้ปลาก็ไม่ค่อยกัดด้วยนะ ไม่มีอากาศเลยนะครับ ไม่มีคลื่นน้ำไม่มีอะไรเลยอะ เหมือนจะไม่มีตัวนะ ผมให้สามไม้สุดท้ายถ้าสามไม้นี้ไม่กัดนี่เปลี่ยนไม้เลยนะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ ปลาไม่กัดเลยตรงนี้คือมันสวยก็จริงนะ แต่มันจะเป็นเพราะลมแหละครับทุกคนลมแรงมาก แต่ผมก็ไม่รู้หรอกสาเหตุมันคืออะไร แต่ไม่กัดเลยครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไม้นะเดี๋ยวไปดูไม้ด้านหน้ากันว่าจะมีตัวกัดไหมก็จะฝั่งโน้นเลย ต้องขับรถไปไกลพอสมควรนะในคลิปนี้ก็ไม่ได้จะเน้นปลาเท่าไหร่นะเน้นขับรถเล่นเพราะว่ายังไงผมก็รู้แล้วว่าปลาไม่ค่อยกัดนะไม่ได้ปลาไม่เป็นไรนะครับก็คิดซะว่ามาขับรถเล่นนะครับ เดี๋ยวก็ชมวิวแถวบริเวณนี้ไปนะ ตอนนี้ฝนก็ไปด้านหน้าแล้วไม่มาฝั่งนี้นะ โอกาสตีได้ต่อก็สูงนะไม่รู้ว่าจะมีตัวกัดไหมเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันอีกที โอ้แถวบริเวณนี้ก็สวยนะครับ แต่น้ำมันขุ่นๆหน่อย ตรงนี้ก็ ควายลงเหมือนเดิมครับตรงนี้ ก่อนหน้านี้น้ำมันลดไปหนึ่งครั้งแล้วน้ำมันขึ้นมาผมลองมาตีโอ้โหบอกเลยไซโลโคตรเยอะอะ แต่ผมได้ไม่เกินไซโลผมได้ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดนะประมาณนี้ที่แถวบริเวณนี้อันนี้ก็ต้องขับรถหาไม้ไปเรื่อยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะต้องลองแวะตีตรงนี้ดูไม่รู้จะมีตัวไหมนี่เลย ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ โคตรสวย แต่ไม่รู้จะมีตัวไหม นี่เลยสภาพก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังผมนะ สวยใช้ได้ บอกเลยแถวบริเวณนี้ปลากินพืชเยอะมาก ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะแต่ไม่ใช่ปลาล่าเนื้อนะ ไม่ใช่ปลาช่อนหรือกระสูบ ที่มันขึ้นข้างคลองเนี่ย ผมก็สงสัยมานานแล้วแต่ยังไม่เคยได้ตัวมันเลย ไม่รู้ต้องใช้เหยื่ออะไรตก ดูสภาพกางเกงผมโอ้โหมีแต่หญ้าติดเต็มอ่ะไม่น่าใส่ตัวนี้มาเลย ติดโคตรเยอะ จะต้องไปนั่งแกะอีกตอนนี้ก็ถือว่าแห้วนะเดี๋ยวไว้อีกสักสองสามชั่วโมงค่อยออกมาตีนะเดี๋ยวจะไปฝั่งโน้นเลย ก็ถือว่าไกลอยู่นะสองกิโล ถือว่าไกลเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนที่ผมไปถึงหมายที่ผมได้ว่าไปนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกที เอาละครับตอนนี้ก็ได้มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนี่เลย ด้านหลังตัวนี้ก็สามารถตกได้นะแล้วก็อุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ขึ้นตัวยังใหญ่นี่เลยด้านหลัง อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ไปซื้อเหยื่อมานะ นี่รู้ครับ ไปซื้อเหยื่อนี่มาจากร้าน ละลมฟิชชิ่งครับผม ก็เอาไว้ตกนะตอนนี้เหยื่อไม่ค่อยมีแล้วก็ไปซื้อเท็กซัสมาด้วยเดี๋ยวจะลองเล่นหมายด้านหน้าตรงนี้นะเท็กซัสตอนนี้อากาศก็เริ่มจะดีแล้ว เมฆฝนก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้แต้มจากตรงนี้ไหมขอให้มีตัว วันนี้จะแฮวไม่ได้นะครับต้องได้สักตัววะ ตอนนี้ก็มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลย ด้านหน้า ผมเห็นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะ มี ปลาแม่งกัดกันด้วยตัวยังใหญ่อ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเดี๋ยวผมจะลองตีดูนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ยืนตีด้านหน้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคลนแบบนี้แหละ ค่อนข้างที่จะเดินยากนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตัวกัดไหม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ ผมต้องเปลี่ยนเหยื่อที่มันตีแล้วไม่ต้านลมนะ ต้องตีไกลอ่ะ ตีได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ต้องใช้เป็นกบยางนะครับ นี่เลยกบยางตัวเดิม ใช้แล้วหมานไม่เคยพลาด บอกไว้ก่อน มาดูกันนะครับว่าจะมีตัวกัดไหม ถ้าไม่มีตัวกัดเลยงั้นก็แสดงว่าวันนี้ผมจะแห้วนะครับ กัดหน่อยก็ยังดีอ่ะก็ถือว่าไม่แห้วนะ ขอแค่กัด ตกมาก็ถือว่านานนะแต่ยังไม่มีตัวกัดเลย ตอนแรกก็กะว่าจะลงไปเก็บกับกลางนะ แต่ผมกลัวปิงกันเองก็เลยไม่กล้าลง แล้วก็โคลนโคตรดูดอ่ะ กลัวปิงเฉยๆนะ ไม่อยากลงเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมจะแห้วนะครับในวันนี้ ไม่เป็นไร ต่อให้จะแห้ว ผมก็จะลงอ่ะ ตกปลามันก็ไม่ใช่ว่าจะได้เสมอนะ มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง อ่ะ อย่างน้อยก็ มาทำคลิปนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามที่ผมได้ทำลงไป เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสผมจะมาทำอีก อ่ะ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะ เดี๋ยวไปด้านหน้าอีก มาดูกันว่าจะมีตัวไหม โอ้โห พูดอย่างนี้ทุกครั้ง แต่ไม่มีตัว สรุปแล้วตอนนี้ ผมลืมกระป๋องเหยื่อที่ผมได้วางไว้ก่อนหน้านี้นะ ยังไงครับทีนี้ต้องขี่รถไปเอาครับไม่ไกลนะครับเดี๋ยวกลับมา คืออยากให้เห็นสภาพผมในตอนนี้มากเลย ดูมือผมซะก่อนว่าผมเป็นอะไร <laughs> รีบหายแล้วรีบเกินไงเมื่อกี้ รถล้มเลยครับมีสิ่งหนึ่งที่หายไปนะครับตอนนี้ดูนี่ก่อน กระจกรถผมหาย โอ้ชิบหายของจริงกระจกรถหายเลยอ่ะไม่ <laughs> หนึ่งอย่าง โอ้โห ไอตรงโค้งตรงเมื่อกี้ต้นไม้แม่งบังเฉยๆกล้องไม่เห็น โอ้ได้แผลเลยครับ นี่ กระจกรถของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้กระเด็นไปหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย ดีนะล้มไม่แรง โอ้ดูสภาพตัวผม โอ้โห ได้คอนเทนต์เฉยเลยดีนะไม่เอากล้องไปเมื่อกี้มาดูรถที่พังกันบ้างนะครับก็นิดหน่อยนะครับ มีรอยขูดอ้าตรงนี้นี่ไง น่าจะมีแค่นี้นะ ที่ล้มเมื่อกี้ค้างผมเข้ามาติดที่ซอกนี้เลยแล้วก็กระจกที่หายไป แล้วก็ได้แผลด้วยนะ แผลที่ต้นขา นิดหน่อยครับแค่นี้สบาย ดูซะก่อนอือหือ เป็นรอยเลยอะ ถือว่าเจ็บนะครับรองเท้ารองเท้านี่ก็เละเลยเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมว่าผมน่าจะได้กลับบ้านแหละฝนก็ตกก็ด้วย ก่อนหน้านี้น่าจะได้ยินนะเสียงฟ้าร้องผมไม่กล้าตีกลางแจ้งไงก็เลยต้องกลับบ้านนะครับ ผมเสียวไปคันเบ็ดด้วย โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องไปแล้วครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าก็คงต้องมาแก้มือละ โอเคครับผมไปละบ๊ายบาย